ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไรฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะเยี่ยม ใช่แล้วมีสองอะไรเล็กข้างในด้วย อ่าฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลยอะ โอ้ใช่แล้วฉันสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้เธอกำลังทำอะไรเนะ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงๆไม่ไม่ใช่ อ๋อมันมีทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาละเดี๋ยวเราก็รู้กัน เอาจะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจเรารู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่ควรไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ เออไม่ เอิมก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่เอมม่าลองดูสิ อ๋อโอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู อืมกลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริงแค่ชิ้นเดียวเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลยและอร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกันปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกันแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อยไปขอเอมม่าสิ อืมนี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อืมอร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยทีนี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อนนี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้นเดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกันโอเคไหม เอาไม่นะมันเริ่มจะเผ็ดแล้วเออขอขอน้ำด้วย เอาไปสิเอาไปสิเอาของฉันไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตายพอกันทีเอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่วขอบคุณนะจูเลียกินแล้ว ฉันเหรอไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋ออ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วยหลบเร็ว ฉันเข้มแข็งฉันทำได้อะไรนะ ว้าวมันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วยเจ๋งพวกเธออ๋อก็นะช่างเถอะ หนึ่งสองสาม แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้วฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามาก เธอเหมือนกำลังกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตายฉันทำมันเจ๋งแล้ว เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลยเอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วยเออมันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้วถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก เออฉันกลืนมันไม่ลงเออ ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มันดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้ควรโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย มีวัตถุดิบมากมาย ผมแน่ใจทุกคนสามารถทำพาสต้าแสนอร่อยให้ได้ อะไร งั้นก็ต้องลองดู แต่ว่าเริ่มจากตรงไหนดีนะ เอาเส้นสปาเกตตี้มาก่อนแล้วกัน คิดว่าต้องเอาไปต้ม แบบนี้แหละ ทำได้ดีทีเดียว แต่ว่ามันลงไปไม่ได้ หักลงไปเลยดีกว่า ใช่แล้ว ด้วยสองมือแบบนี้ หักให้เป็นแท่งๆ เจนน้อยเธอที่หัวช้าจริงๆ ย่าต้องใส่ใจเธอมากกว่านี้ เอาสปาเกตตี้มาแล้วก็ใส่ลงไปน้ำร้อนอย่างระมัดระวัง รอให้มันนิ่มจนมันลงไปในหม้อเอง คุณย่าไม่ควรสอนเด็กแบบนี้นะ ต้องทำตามมืออาชีพต่างหาก ฉันจะทำเส้นเอง มันอร่อยกว่าที่ซื้อมาจากร้านมากๆ วิธีการทำก็คือฉันต้องการแป้งพรีเมียม ไข่ และก็เกลือเล็กน้อย แค่นี้เอง แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปก็ย้อมเป็นสีดำ ฉันจะใช้หมึกของปลาหมึก มันปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ ใช้แค่ไม่กี่หยดเท่านั้น และนี่มันกลายเป็นผลงานฉันอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งแป้งไว้สักพัก ย่าไม่แน่ใจว่าเธอทำอาหารทันไหมเนี่ย ฉันมีทุกอย่างภายใต้การควบคุมได้เวลารีดแป้งกันแล้วนี่เป็นงานที่ยากที่สุดแต่ฉันจัดการได้ต่อไปเอามีดพิเศษมาในการตัดแป้งให้เป็นเส้นๆดูสิว่ามันสวยแค่ไหนมั่นใจได้เลยว่ามันต้องอร่อยมากๆโรยแป้งนิดหน่อย เรียบร้อยเอาไปต้มได้แล้วล่ะ โยนลงไปในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยจะได้ไม่ติดกัน เอามาใส่จานได้ และต่อไปฉันจะเตรียมน้ำฉันคิดว่าอาหารทะเลเข้ากันได้ดีที่สุดกับพาสต้าก็เลยมาทอดปลาหมึกยักษ์ตัวเล็กๆแล้ววางไว้ที่เส้น มันดูประหลาดอะ เธอไม่เข้าใจกับอาหารชั้นสูงเลยนะจากนั้นก็เพิ่มซอส เท่านี้ก็ลองได้แล้ว ย่าคิดว่าเด็กน้อยชอบซอสมะเขือเทศมากกว่าเจนทำอะไรเนี่ย หนูพยายามเอาสปาเกตตี้ออกจากหม้ออยู่ มันดูไม่เหมือนสปาเกตตี้เลยอะ มันกลายเป็นเส้นเละๆไปแล้วทิ้งมันไปดีกว่า อ๋อรู้แล้ว ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดีกว่าบ๊อบชอบกินมันมากๆมาเริ่มทำกันใส่เครื่องปรุงแล้วก็เทน้ำเดือดลงไป ฉันชอบทำอาหารแบบนี้มากกว่าอีกนะ มันดูแย่มาก แต่ฉันคิดว่ามันสุดยอดไปเลย โอ้โหอาหารเยอะมากเลยผมตะลึงเลยอะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนโอ้จานนี้ดูไม่ธรรมดาแต่ผมไม่ชอบปลาหมึกน่ากลัว แต่ผมชอบพาสต้ากับซอสมะเขือเทศ คุณย่าต้องเป็นคนทำแน่ๆบะหมี่เหรอเซอร์ไพรส์แสนอร่อยผมชอบกินมากๆโอ้ไม่นะทำไมมันเผ็ดจังเลยดูเหมือนใส่เครื่องเทศมากเกินไปแล้วแต่ว่ามันสุดยอดดีเจ๋งผมตัดสินใจแล้วบะหมี่รสเผ็ดเป็นผู้ชนะ ครั้งนี้หลานรักของย่าต้องการอะไร นี่ครับทำมันฝรั่งทอดให้ผมหน่อย ตามที่ต้องการหลานรัก ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ ไม่ต้องห่วงจ้าย่าจะสอนให้แค่ต้องปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนจากนั้นก็หั่นบางๆเทน้ำมันใส่กระทะเยอะๆมันจะยิ่งกรอบและก็อร่อย เปิดเตาแรงสุด แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปได้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนขอบคุณค่ะคุณย่าหนูจะพยายาม มาปอกมันฝรั่งกัน เหมือนฉันกำลังทำอะไรผิดนะแปลกจังเลย ทำไมเหลือแค่ชิ้นเล็กขนาดนี้ล่ะ เอาล่ะทีนี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะได้ เปิดเตาแล้วก็ใส่มันฝรั่งไป ไม่นะเจนอย่าทำแบบนั้น โอ๊ยร้อนจังเลย ฉันโดนน้ำมันลวก เธอต้องระวังด้วยสิ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องของเธอจริงๆนะเนี่ย ไม่เอานะคุณย่า เห็นไหมคะ ออกมาไม่เลวเลย เจนเพราะเธอฉันเลยเสียสมาธิ เกือบลืมทำอาหารตัวเองไปเลยนะ ฉันจะทำเมนูพิเศษอีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่เหมือนของทุกคน เพราะมันทำมาจากแผ่นตอร์ติยา มันยิ่งกรอบและก็อร่อยยิ่งขึ้น พอหั่นแล้วก็ใส่ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ดูสิ มันแหลมมากเลย นี่แหละที่เราต้องการ เอาออกมาได้ และมันกลายเป็นนาโชของจริง สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือเครื่องปรุง แต่ฉันจัดการได้ ก่อนอื่นเอามาใส่จานสีดำ มันดูสวยงามมาก ฉันจะใช้ชีสแทนเครื่องเทศ เพราะมันอร่อยมากกว่า น่ากินสุดๆ และยากมากที่จะต้านทานและไม่ลองนะ เพิ่มการตกแต่งด้วยผักนิดหน่อย ฉันเกือบลืมไปเลย ต้องมีมะนาวด้วย มันทำให้รสชาติชัดเจนยิ่งขึ้น ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน อะไรกันเนี่ย เป็นฉันก็ไม่ปฏิเสธอาหารจานนี้นะ แต่มันฝรั่งของฉันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ต้องทิ้งทุกอย่างอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน ฉันคิดอะไรได้แล้ว ต้องเพิ่มเครื่องปรุงเพื่อปกปิดข้อเสียของมัน
Okay.
เอาล่ะ ใส่มันฝรั่งในชาม แล้วก็โรยเครื่องปรุงเยอะๆ ตอนนี้ดูดีขึ้นนิดหน่อย เขย่าให้เข้ากันสนุกจังเลย เอาใส่จานได้ไม่เลว ผมเห็นว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมาก กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ลองได้แล้วจ้า งั้นผมจะเริ่มจากจานนี้ เอ๊ะ เครื่องเทศเยอะมากเลย ผมไม่ชอบอะมันฝรั่งจานนี้ดูน่ารักกว่า
Okay.
โอ้โห อะไรกันเนี่ย นาโชเหรอ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ มีซอสชีสด้วยผมไม่ชอบกิน จานกลางอร่อยที่สุด โอ้ ขอบใจจ้ะหลานย่า มันคือเค้กจริงๆเหรอ ใช่แล้วล่ะเจน ใช้มันทำเค้กก้อนโตให้ผมหน่อย เฉียบเลย มาเริ่มลงมือเดี๋ยวนี้กัน
Okay.
ไม่ต้องสงสัยเพราะหลานๆของย่าชอบกินขนม นั่นคือเหตุผลที่ย่าทำของหวานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เค้กนั้นเข้ากันได้ดีกับบัตเตอร์ครีมสีขาวมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะ งานหลักเสร็จแล้วต้องเกลี่ยครีมให้เข้ากัน ทีนี้ต้องตกแต่งเค้กด้วยช็อกโกแลตแท่ง บ๊อบบี้ชอบมันมากๆ เพิ่มอะไรอีกดีนะอ๋อย่ามีไอเดียแล้ว ลูกกวาดนี่ไง มันดูสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เน้นความสดใสด้วยสกิทเทิลส์ แบบนี้แหละลูกกวาดชิ้นสุดท้าย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เลวสำหรับ home cook นะ แต่มันก็เทียบไม่ได้กับของหวานของฉัน มันมาจากร้านขนมที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส สังเกตไหมว่าฉันเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ เพราะฉันทำงานนี้มาหลายปีแล้ว หั่นเค้กเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่มครีมเล็กน้อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ ดูเรียบง่าย แต่ว่ามันยังไม่หมดนะ เอาครึ่งหนึ่งมาทับกัน แล้วก็ตัดตรงกลางออก ทีนี้มันก็ดูคล้ายๆอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะเพิ่มสีสันแล้วเธอจะเข้าใจ มีสีม่วงสีน้ำเงินสีฟ้า ใช่แล้วนี่คือสายรุ้งที่แท้จริง เห็นไหมล่ะฉันคือมืออาชีพ อีกไม่นานเธอจะพบกับความประหลาดใจ เอ็มม่าทำเรื่องเสียเวลาชัดๆเลย ยอมรับมาเถอะว่าทุกคนอิจฉา และคิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ดูสิครีมเกลี่ยได้เรียบเนียนแค่ไหนล่ะ มันดูเหมือนรูปภาพเลย ฉันมัวแต่ดูจนลืมเค้กไปเลย ต้องรีบทำให้เสร็จแล้ว มันดูแปลกๆอะทำยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้วล่ะ คุ้มค่าที่จะลอง เพราะมันคงไม่ยากไปกว่านี้แล้ว อย่าไม่เข้าใจเอามาวางทำไมเนี่ย มันคือความลับค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น เป็นไง มันดูน่าประทับใจมากๆเลย โอ้โห คาดไม่ถึงเลย หวังว่าบ๊อบบี้จะถูกใจ หลานรักของย่า เราพร้อมกันแล้ว ใช่ ได้เวลาลองขนมแล้วล่ะ ว้าว ของหวานเต็มไปหมด สายรุ้งจริงๆ มันมีรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย สุดยอดเอมม่าทำได้ดีจริงๆ และเค้กชิ้นนี้มีช็อกโกแลตเยอะมาก อร่อยเหมือนกัน คุณย่านี่มันยอดเยี่ยม เหลือเค้กก้อนสุดท้าย มันดูเหมือนภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่ผู้ชนะก็คือเอมม่า เป็นไงล่ะ ถึงเวลาของรอบสุดท้าย ผมต้องการโกโก้กับมัชเมลโล่ คิดว่าการทำเครื่องดื่มไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ นี่แหละโอกาสของฉัน อ่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเจน ไม่มีใครในโลกนี้ทำโกโก้ได้ดีกว่าย่าอีกแล้ว มีนมและก็ผงโกโก้ที่เข้มข้น ใส่ลงไปเยอะๆ เพื่อให้ได้รสชาติช็อกโกแลตมากที่สุด ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ไม่ให้มันเป็นก้อน แต่ว่าช็อกโกแลตยังไม่พอต้องเพิ่มช็อกโกแลตแท่งลงไปด้วยนะ หากเป็นชิ้นๆจะได้ละลายเร็วขึ้น คุณย่าน่ากินมากเลย ย่าบอกแล้วโกโก้ของย่าไม่มีใครเทียบได้ ตักใส่แก้วโปรดเท่านี้ก็พร้อมแล้ว คุณย่าดีใจเร็วเกินไป ยังไม่เคยลองโกโก้ของฉันมาก่อนเลย ไม่อย่างนั้นคงรู้ว่าฉันไม่ใช่คู่แข่งที่จะชนะได้ เราไม่ใช้นมนะแต่ใช้ครีม ต้องตีให้เข้ากันด้วยเครื่องผสม เพื่อจะได้ฟองนุ่มๆ ใส่ไว้เลยนะ เกือบลืมไปเลยว่าต้องใส่มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตเล็กน้อย ยอมรับว่าน่าประทับใจมาก เชื่อเถอะว่าฉันทำโกโก้ได้ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ใช่แล้ววิปครีม ต้องเพิ่มอีกหน่อย บ๊อบบี้ถูกใจแน่นอน แล้วถ้ามีโอริโอด้วยล่ะ ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีมาก ลูกกวาดเล็กๆก็ดีเหมือนกัน ขนมเวเฟอร์ น้ำเชื่อมช็อกโกแลต แล้วก็ sprinkle แสนสวย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ไม่เลวไม่เลว ทุกคนทำให้ผมมีความสุข ว้าวมีขนมหวานมากมาย ดื่มก็ได้ มีของว่างกินด้วย อร่อยมากๆ เข้ากันได้ดีสุดๆ โอ้คุณย่า นี่มันแก้วของคุณย่านี่นาน่ารักจัง แต่ขอโทษฮะเครื่องดื่มธรรมดาไป ต้องล้างด้วยอะไรสักอย่าง อันนี้แหละ ก็ไม่เลวแต่ผมยังชอบแก้วแรกมากกว่า ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะฉันว่าเธอไม่รู้จักละสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหมหมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะเธอไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะอ่ะฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียน ก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าว ฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ย มีหมากฝรั่งเยอะมากเลย เป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอน แต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษที ฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลย มันยอดเยี่ยมที่สุดเลย ฉันพูดไม่ออกเลย ไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะ ฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะ ฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ย ฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืม นี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วย งั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน สงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะ มันไม่ได้ผล งั้นฉันทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิ อย่างนี้ค่อยใช่น้อย แผนของฉันได้ผลแล้ว เป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะโทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอเรียบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ มันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นควงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะงั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออกเอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วย นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้วปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะเมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งและฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหมหยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียนเธอพูดถูกแมรี่มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วยฉันติดเธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะว้าวคุกกี้กับนมแต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเองฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีกเจ๋งฉันมีความสุขจังฉันรักคุกกี้กับนมงั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิรีบเปิดฝาเร็วเข้ามันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลยและก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วยฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนมฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะโอ้ใช่เยี่ยมเลยไม่ผิดหวังสักนิดฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้งโอ้ไม่นะฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะบางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะฉันไม่คิดงั้นบางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลยปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมาเธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วยว้าวอร่อยจังเยี่ยมปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลยขอบคุณที่ชมวิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะโอ้พระเจ้ามันมีครีมเยอะมากเลยดีจังและฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วละมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน ว้าวเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน มันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย